รู้ไหมว่าเมื่อก่อนจะถ่ายรูปทั้งทีคือเรื่องใหญ่มากนะ ไม่มีทางได้เห็นภาพเลย จนกว่าจะไปร้านเอาฟิล์มไปล้างจนได้มาเป็นรูปใส่อัลบั้มไว้แบบนี้โคตรคลาสสิกแต่เดี๋ยวนี้แปลกถ่ายรูปเยอะแยะ แต่ไม่ค่อยกลับมาดูรูปเลย
ยังดีที่ KODAK ที่เคยใช้ตอนเด็กๆ เขามาทำกรอบรูป Digital แบบนี้
กับ KODAK WiFi Photo Frame เป็นกรอบรูป Digital จอ ไอ พี เอส touch screen สิบจุดหนึ่ง นิ้ว สีสวยคมชัดที่เชื่อมต่อกับ WiFi ได้ครับ เหมาะมากและคู่ควรกับการให้เป็นของขวัญ ดีไซน์กรอบสวยมากครับ วางได้ทั้งแนวนอนแล้วก็แนวตั้ง เปลี่ยนด้านวางขาตั้งด้วยสกรูสองตัว ดีไซน์มาดีจริงๆ เราสามารถส่งรูปหรือวิดีโอผ่านจากแอป Kodak Digital Frame เข้ากรอบรูปที่บ้านไหนก็ได้ ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนของโลก โดยการใช้ device code ตัวนี้ ความจุเขาให้มา สิบหกกิกะไบต์นะครับ เก็บรูปได้ไม่รู้กี่หมื่นรูป รวมทั้งวิดีโอหรือว่าเพลง นอกจากใช้แอปต่อคอมก็ได้นะ เพราะในกล่องเขาให้สาย ยู เอส บี to Type C มาให้ หรือจะใช้ micro เอส ดี ก็ได้ เสียบได้ที่ด้านหลังกรอบรูป แต่โดยส่วนตัวแล้วใช้แอปนี่แหละครับ ง่ายสุด ตั้งแต่ได้ตัวนี้มาไปทริปไหนมาโยนรูปลงกรอบไว้ตั้งดูดีกว่าอยู่ในมือถือแล้วไม่เคยได้ดูเลย บอกเลยว่ามันเป็นการเปลี่ยนกองรูปในมือถือ ให้กลายเป็นความสุขในชีวิตประจำวันของเราได้จริงๆ เอาเป็นว่าใครกำลังมองหาของขวัญที่มีความหมายให้พ่อแม่หรือคนที่อยู่ไกลกัน ผมว่าไม่มีอะไรเหมาะไปกว่านี้แล้ว พิกัด KODAK WiFi Photo Frame ของแท้ ผมทิ้งพิกัดเอาไว้ที่ตะกร้าเหลืองซ้ายมือตรงนี้ครับ